ท่านผู้ชมครับวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้เนี่ยนะครับจะเกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจเลยนะครับอยู่ภาคไหนก็สามารถที่จะพอหันได้นะครับก็คือปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงแล้วก็ปรากฏการณ์จันทรุปราคาบังดาวฤกษ์ครั้งแรกในรอบ สี่ ปีนะครับจะเป็นลักษณะอย่างใดพ่องนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้อู้จารายละเอียดกับทางด้านดรสรันโปสยจินดาครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติอยู่กับเราในรายการมองเมืองเหนือที่นี่แล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีเจ้าต้อนรับเข้า
สวัสดีครับ
ครับ
สู่รายการมองเมืองเหนือนะเจ้าก่อน
ครับ
ครับ
ที่เราจะไปอู้ถึงเรื่องของจันทรุปราคาเนี่ยอยากให้อาจารย์ได้อู้ถึงเรื่องของทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
สวัสดีครับ
ครับ
องค์การมหาชนด้วย
อืมให้ความรู้กันเห็นน้อยหนึ่งนะครับ
นะเจ้า เจ้ามีภารกิจหน้าที่อย่างใดพ่อง
ครับสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชนนะครับก็เป็น องค์กรในกำกับของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับก็
เจ้า
มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะครับ
อ๋อ
ที่อำเภอเมืองจังหวัด
อืม
เจ้า
เชียงใหม่ทั้งที่เป็นหน่วยงาน
ครับ
ระดับกรมนะครับของกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับ
เจ้า
ก็มีภารกิจหลัก ตามชื่อของสถาบันก็คือทำการวิจัยและพัฒนาทางด้านดาราศาสตร์นะครับ
อืม อืม
รวมทั้งให้บริการวิชาการนะครับ ก็โครงการหลักที่สถาบันรับผิดชอบก็ได้แก่การสร้างหอดูดาวแห่งชาติ
เจ้า
ที่ดอยอินทนนท์ซึ่งเป็นโครงการในพระดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นะครับแล้วก็คาดว่า
อืม
หอดูดาวแห่งชาตินะครับจะเริ่มดำเนินการได้คือใช้งานได้ตั้งแต่ประมาณปลายปีนี้
โอ้
ครับ
ดีเนาะเจ้า
นะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะครับ
อืม ครับว่าจะได้ไปพอกันนะครับเนาะทีนี้มาอู้จาถึงประเด็นที่เราจะมาอู้จากันมาเนี่ยนะครับก็คือปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงมันคืออันหยังอย่างใดครับอาจารย์
เจ้า เจ้า
ครับปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงนะครับจริงๆแล้วก็ เป็นปรากฏการณ์ที่แม้จะไม่ได้เกิดขึ้นทุกปีหรือไม่ได้เห็นทุกปีในบ้านเรานะครับแต่เข้าใจว่าหลายๆท่านคงได้เคยเห็นมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
อืม
นะครับ
ครับครับ
เจ้า
ก็มันเกิดขึ้นเมื่อวัตถุสามวัตถุเนี่ยมาเรียงตัวอยู่ในแนวเดียวกันนะครับก็คือโลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นะครับ
เจ้า
ครับ
แล้วก็ เนื่องจาก โลกเนี่ยไม่มีแสงกับตัวเองนะครับ
ครับ
เมื่อมาอยู่ใน คือด้านด้านที่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์นี่ก็จะปรากฏเงาของโลกเนี่ยทอดเป็นกลวยออกไป
อื
เป็นเงามืดออกไปนะครับ
ม ครับ
มันก็มีความเป็นไปได้ที่บางครั้งเนี่ย ดวงจันทร์เนี่ยจะโคจรเข้าไปในเงามืด
ครับ
อืม
นะครับ จันทรุปราคาเต็มดวงนี่จะเกิดขึ้นได้เฉพาะในวันที่เป็นวันจันทร์เพ็ญเท่านั้น
อ๋
อ๋อ
นะครับ
อ
เจ้า
เพราะฉะนั้นก็ในขณะที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่แปลกนะฮะสำหรับคนสมัยก่อนนะฮะที่อยู่ดีจันทร์เพ็ญซึ่งสว่างสุขใสเนี่ย
ก็มืด
ครับ
ค่อยๆมีเงามืดมาบัง
อื
อืม
เป็นส่วนๆค่อยๆว้าแหว่งไป
ม
เจ้า
ครับ
และที่สุดก็ปรากฏกลายเป็นสีแดงเข้มๆนะครับ
ครับ
นะครับบางครั้งก็มืดมากบางครั้งก็
อืม
สว่างเป็นสีส้มสีแดงแล้วแต่แต่ละครั้งจะปรากฏไม่เหมือนกันนะครับ
เจ้าเตื้อนี้เรา
ครับ
นะครับ
จะหันเป็นสี่ อย่างใดหมอเจ้า
ครับเนื่องจากครั้งนี้เนี่ยแนว การโคจรของดวงจันทร์เนี่ยเข้าไปเกือบจะถึงกึ่งกลางของ เงามืดของโลกนะครับ
ครับ
การเกิดคลาดเต็มดวงในวัน ที่สิบหก ที่จะถึงนี้นะครับที่จริงคือ คืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพุธนะครับ
คืนวันที่สิบห้า
ใช่ครับแต่ว่าเป็นหลังหลังเวลาเที่ยงคืนเราถือว่าเป็น
อ๋อคืนวันที่สิบห้า
เป็น
วัน
อ๋
วันที่สิบหก
ที่สิบหก
อ
นะครับ
อืม
คืนวันพุธเนาะ
ครับ
ข้ามคืนไปเป็นวันที่สิบหกนะครับ
ครับก็ดวงจันทร์ก็จะเข้าไปสู่เข้าไปเกือบจะบริเวณกึ่งกลางของเงามืดของโลกก็ทำให้ มีความมืดมากเป็นพิเศษครั้งนี้นะครับอาจจะเห็นด้วยตายากสักนิดหนึ่งแต่ก็
ครับ
อืม
ก็น่าจะเห็นได้ไม่ได้ชัดเจนนะครับ
อ๋อ จะคล้ายๆอย่างนี้มั้งก่อครับก็ก้อยมืดไปกำน้อยกำน้อยนะครับ
ครับอันนี้เป็นเป็นขั้นตอนการเกิดคลาดขณะที่เกิดเป็นบางส่วนก็คือเงามืดของโลกเนี่ยค่อยๆ
อื ม
เจ้า
เข้าไปบดบังนะครับแต่สังเกตเห็นว่าด้านมืดของดวงจันทร์จะไม่มืดสนิท
ครับ ครับ
จะปรากฏเป็นสีแดง
อ๋
อืม
ๆนะครับ
อ
เจ้า
ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าแม้ว่ามันจะอยู่ในเงามืดของโลกก็ตามเนี่ย
ครับ
ไอ้เจ้าแสงสีแดงจากดวงอาทิตย์เนี่ยสามารถจะหักเหและก็เลี้ยวเบน จาก
อืม
ก็กลาย
โลกที่ขอบโลกเนี่ยไปตกกระทบที่ดวงจันทร์ได้
เจ้า ก็
ครับ
ทำให้ไม่มืดสนิท
กลายเป็นพระจันทร์สีส้ม
สีแด
<laughs>
เออสีแดง
งหรือว่าบางคนเรียกพระจันทร์สีเลือดนะครับ
อ๋อ
อืมเจ้า
นะครับคนเหนือเรียกว่ากบกินเดือนใช่ไหมครับ
สมัย ใช่มี
สปานะครับแต่ละที่ห้องเหมือนกันนะ
มี
ครับ
มีหลายตี้เหมือนกันแล้วมันมันแต่ก่อนนี่คนเปิ้นจะตี
ครับ กันลก
ตีกรอกคอ
กะโหลกอ่า
ปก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 อย่าง
ไม้ครับ
เจ้า
เงี้ยเนาะ
ครับหรือบางคนก็เอามีดไปฟันต้นไม้ให้
เป็นความเชื่อ
แม่น
ลูกดก
ออกลูก
เออนะครับ
เจ้า
ในในเวลาที่มันจะเกิดเนี่ยนะครับจะช่วงระยะเวลากี่โมงถึงกี่โมงครับ
ครับ ก็ที่จริงปรากฏการณ์นี้นะครับจะเริ่มเข้าสู่ เงามัวของโลกนะครับ
ครับ
ในขณะที่ดวงจันทร์เข้าสู่เงามัว ผู้สังเกตจะไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงมากนักเนื่องจากดวงจันทร์จะมีความเข้มของแสงลดลงเล็กน้อย
ครับ
นะครับจะเริ่มเห็นชัดเจนก็คือเข้าสู่เงามืดของโลกปรากฏเป็น ปรากฏการณ์จันทรุปราคาบางส่วนในในเวลาประมาณตีหนึ่งยี่สิบสองนาที
ตีหนึ่งปลาย
อืม
ครับ
เจ้าตีหนึ่งยี่สิบสองนาที
แล้วก็เข้าไปในเงามืดทั้งดวงนะครับเป็นจันทรุปราคาเต็มดวงตั้งแต่เวลาประมาณตีสองยี่สิบสองนาที
อื
ไปจนถึง
ม
อ๋อ
ประมาณหลังตีสี่เล็กน้อยนะครับ
ผมเมินเลยมั้งก็ครับ
โอ้
กินเวลานาน
หลายชั่วโมง
ทั้งหมดเนี่ยถึงประมาณหนึ่งร้อยนาทีนะครับถือว่าเป็นคลาดเต็มดวงที่ยาวนานมากนะครับ
โอ้ ครับครับ
เจ้า ไผ่ ลูกบะตันตีสองมาพอตีสี่
<laughs> อ่า พอได้นะครับเนาะในใน
เจ้า
ในช่วงที่มันมืดเกิดเงามืดเนี่ยนอกจากเขาหันว่าพระจันทร์มันมืดมันมัวแล้วเนี่ยนะครับเราจะจะได้หันอันอะอย่างบนฟากฟ้าแห่มพอง
ครับก็ ที่จริงก็นอกจากเราจะเห็นปรากฏการณ์ที่แปลกก็คือเนื่องจากดวงจันทร์เนี่ย เข้าไปอยู่ในเงามืดของโลกนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
ในครั้งนี้ยังยังมีปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์ที่เกิดควบคู่กันไปนะครับก็
เจ้า
ครับ
คือจันทรุปราคาเต็มดวงจะไปบังดาวฤกษ์ที่เห็นด้วยตาเปล่าได้
ครับ อื
ดวงหนึ่ง
อืม
ม
นะครับก็จริงๆแล้วปกติเนี่ยดวงจันทร์เนี่ย โคจรในในท้องฟ้านะฮะเมื่อเทียบกับดาวที่เป็นฉากหลังอยู่เนี่ยนะครับจากทางตะวันตกไปตะวันออกนะครับ
ครับ
โลกโลกเราหมุนรอบตัวเองทำให้ดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออกมาตกตะวันตกนะครับแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยดวงจันทร์จะเคลื่อนที่ช้าๆในหนึ่งคืนเนี่ยเทียบกับดาวที่เป็นฉากหลังนะครับเพราะฉะนั้นในแนวทางการโคจรของดวงจันทร์รอบๆโลกนี่ก็มีโอกาสที่มันจะไปบดบังดาวฤกษ์ที่อยู่ไกลออกไปนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ที่เป็นดาวสว่างอยู่ด้านหลังแต่
เจ้า
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือดวงจันทร์จะบดบังดาวฤกษ์ที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าดวงหนึ่งชื่อว่าดาว ห้าสิบเอ็ด โอฟิวชีเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
ในช่วงเวลาก่อนที่คลาดจะเต็มดวงเล็กน้อยนะฮะทางด้านด้านมืดของดวงจันทร์นะครับ
อื ม ครับครับ
ก็น่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่ที่สวยไปอีกแบบนะครับแล้วก็ ขณะที่ดาวฤกษ์ดวงที่ว่านี้ออกมาจากด้านหลังของดวงจันทร์ยังเป็นช่วงที่ดวงจันทร์เนี่ยยังอยู่ในเงามืดของโลกทั้งดวงอยู่นะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดควบคู่กันสองปรากฏการณ์คือปรากฏการณ์
อืม
จันทรุปราคาเต็มดวงแล้วก็จันทรุปราคาเต็มดวงบังดาวฤกษ์นะครับ
ครับ
เจ้า
ครับ
แต่ว่าไอ้การบังดาวฤกษ์เนี่ยนะครับจะเห็นได้เฉพาะประเทศไทยตอนบนเท่านั้นเอง
อ๋อโชคดีขนาด
นะครับยัง
อ๋อเจ้า
เลยเนาะ
ภาคใต้นี่ก็ไม่เห็น
ก็คือภาคเหนือ
ครับ
ครับ
อืม
นะครับภาคเหนือภาคกลาง
มันเหมือนถ่ายภาพย้อนแสงก่อนครับลักษณะนั้นก่อน
คงคงไม่ใช่นะครับก็จริงๆแต่ว่าดาวฤกษ์ดวงที่ว่าเนี่ยจะมีความสว่างไม่มากนัก
อ๋อ
อาจจะเห็นได้ยากนิดนึงนะครับ
ครับ
นอกจากในท้องฟ้าที่มืดจริงๆถ้าเกิดมีอุปกรณ์อย่างเช่นกล้องส่องทางไกลหรือกล้องสองตาเนี่ยนะครับ
เจ้า
ครับ
อืม
ก็จะช่วยทำให้เห็นดาวฤกษ์ที่ว่านี้ได้ชัดเจนแล้วก็ปรากฏการณ์นี้ได้ชัดเจนนะครับ
อ๋อ
อืมประประชาชนถ้ามองด้วยตาเปล่านี่จะต้องมองไปทาง
ครับครับ
ทิศตะวันตก
ครับถ้าสังเกตอยู่ตั้งแต่ดวงจันทร์ยังสว่างทั้งดวงนี้ไม่ยากแน่นอนเพราะว่าดวงจันทร์นี้เห็นได้ในท้องฟ้าใช่ไหมครับ
เจ้า อืม
ครับ
แต่ในช่วงที่คลาด เต็มดวงเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้แต่สูงจากขอบขอบฟ้าถึงประมาณสามสิบองศา
สามสิบองศาพอไปเตอร์เนาะ
ครับ
ครับ
ในช่วงเวลาเนาะ
พอไปทางตะวันตกนี่นะครับเนาะ
ครับไปทางดอยสุเทพนะครับ
ตกเฉียงใต้อ๋อ
อ๋อดอยสุเทพจะบังเงากับหมูหุ้นเนาะ
<laughs> ยังไม่บังครับเพราะตอนที่เต็ม
<laughs> ยังไม่วาง
ครับ
ดวงยังอยู่สูงมากพอสมควร
อาจารย์อาจารย์ครับในลักษณะนี้เนาะทางดาราศาสตร์เราก็รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจเขาได้รู้เขาได้หันแต่ว่าเอ๊ะจะเกิดผลกระทบอะไรอย่างกับโลกของเราพ่องกอนะครับถ้าโหราศาสตร์นี่จะเป็นอย่างไรกออันนี้อาจารย์ตอบมาได้นะครับเนาะมาถามป้าป้าหมอ
อืม แม่น เจ้า เจ้า
<laughs> แต่ว่าผลกระทบทางในส่วนนี้จะมีผลอย่างกับเฮากออาจารย์
มันมีผลในอย่างกับเจ้า
ครับปกติการโคจรรอบโลกของดวงจันทร์เนี่ยนะครับก็จะมีผลต่อโลกก็คือการเกิดน้ำขึ้นน้ำลงนะครับซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็การเกิดน้ำขึ้นน้ำลงในคืนวันเพ็ญนะก็จะแตกต่างกับ
ครับ
ก็คือมีมีน้ำขึ้นน้ำลงที่สูงกว่าปกติเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ในในช่วงที่เกิดจันทรุปราคาเต็มดวงจริงๆแล้วในทางในทางวิทยาศาสตร์ไม่ถือว่าทำให้เกิดผลใดๆนะครับ
ครับ
และปรากฏการณ์เช่นว่านี้บนโลกก็เกิดมานับล้านครั้งนะครับ
อืม
อืม
นะครับแม้กระทั่งในช่วงชีวิตของเราก็เกิดมาเป็นนับสิบครั้งนะครับซึ่งก็ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อืมถ้าบ่หันถ้าบ่ได้ดูเตือนนี้นี่จะมีครั้งต่อไปแห่งเมื่อใดคะเจ้า
ครับครับ
ครับก็ปีนี้เราค่อนข้างโชคดีนะครับหลังจากที่ไม่เกิดปรากฏการณ์นี้มาถึงสี่ปีเต็มนะครับ
เจ้า
ครับ
ปีนี้จะมีปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงที่เห็นได้จากประเทศไทยถึงสองครั้งด้วยกัน
อืม
นะครับในในคืนวันพรุ่งนี้นะฮะซึ่งอาจจะ มีปัญหาเรื่อง สภาพเมฆฝนนะครับ
เจ้าก็
ครับ
นะครับยังห่วงอยู่นะ
ห่วงอยู่เนาะ
อืม
ครับก็ยังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งในปีนี้ก็คือวันที่สิบธันวาคม
ครับ
ที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นในช่วงฤดูหนาวนะครับ
คล้ายๆกันนี่เลยก็ครับ
อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเพราะว่าคลาดที่เกิดขึ้นในวันที่สิบธันวาคมเนี่ยจะเต็มดวงอยู่แค่ประมาณห้าสิบนาทีเท่านั้นเอง
อ๋อ
อืม
จะสั้นกว่าครั้งนี้ถึงครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับครับ
แต่ช่วงนั้นหน้าหนาวฟ้าอาจจะใส
อาจจะมีโอกาสดีกว่าแล้ว
อ่า
ได้เห็นชัดกว่า
ก็